สวัสดีค่ะทาง Makerace Shop ค่ะรีวิวสินค้านะคะ เป็นตัวไฟ Ambient Light ค่ะ ติดตั้งกับรถ Toyota Altis นะคะอ่าจะเป็นตัว Ambient Light ค่ะสำหรับตัวด้านหน้านะคะ จะมีตรงประตูค่ะสองบานนะคะ ด้านคอนโซลหน้าค่ะอ่านี่ค่ะ แล้วก็จะเป็นตัวประตูบานหลังนะคะ การใช้งานนะคะ สามารถ control ค่ะผ่านตัวสมาร์ทโฟนได้เลยค่ะมีสีให้เลือกมากกว่า หกสิบ สีนะคะประมาณหกสิบสี่ สีค่ะ control นะคะ จะเป็นตัวสีฟ้าค่ะ สีแดง สีเหลืองค่ะ แล้วก็ลองตัวอย่างนี้ได้เลยนะคะ สามารถเลือกสีที่ชอบค่ะ แล้วก็ตั้งค่าไว้ได้เลยนี่นะคะอรรถรสในการขับรถยนต์นะคะ เพิ่มความสวยงามทันสมัยค่ะ สามารถติดตั้งได้นะคะ โปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ สนใจติดต่อได้ที่ร้าน Makerace Shop นะคะ ขอบคุณค่ะ